ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำโซโล่ intro นะครับ เพลงบุษบานะครับ แล้วก็ สอนตีคอร์ดนะฮะจะมาตีคอร์ดไปด้วยนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ intro นะครับ จะเล่นอยู่สาย6เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ดีด2รอบ สายเปิดดีดสายเปล่านะครับ แล้วก็กดลงมาช่องที่2ดีด2รอบแล้ว สไลด์มาช่องที่5เลย จากช่องที่2มาช่องที่5แล้วก็ดีดซ้ำอีกรอบหนึ่ง เหมือนเราให้เสียงมันยังค้างอยู่นะครับ นะ เราดีดช่องที่5ปุ๊บ แล้วก็สไลด์มาช่องที่7อีก แล้วก็ลงมา เป็น power chord นะครับ เป็น ลงมา แล้วก็ตีแบบนี้นะครับ ส่วนนิ้วนางเนี่ยเราจะกดสายที่5นิ้วก้อยสายที่4อยู่ช่องที่9นะครับ ส่วนนิ้วชี้ก็อยู่สาย6นะครับ ช่อง7เห็นไหม ช้าๆนะครับ เห็นไหม แล้วก็ จะมีเหมือนกับ อุดสายปิดเสียง แล้วก็ เล่นคู่เสียงคู่สายนะครับ จะเอานิ้วชี้นะครับมาทาบ สาย4กับสาย5นะครับ ช่องที่7นะครับ ส่วนนิ้วนางก็ทาบสาย4กับสาย5เหมือนกัน ช่องที่9นะครับ ดีดซ้าย ดีดช่องนี้ก่อน แล้วก็ลงมาสาย4กับสาย3นิ้วชี้ ขออภัยนะครับ เอาช้าๆนะครับ นะช้าๆนะครับเอาอีกรอบนึง นะฮะมันต้องฟังอ่ะฟังเพลงฟังให้ค่อนข้างจะจำได้นะครับ ถ้าร้องเพลงได้ก็จะดีเลย ช้าๆนะครับ ถ้ามือใหม่ก็ไม่ต้องแบบปิดเสียงก็ได้ก็เล่นแบบนี้เลย แบบนี้ไปเลย แล้วก็มานี้ คือต่อจากตรงนี้ก็คือจะเป็นคอร์ด A นะครับ จะเอานิ้วชี้นะครับมาทาบสาย 4 กับสาย 3 ช่องที่ 2 นะครับ ส่วนสาย 5 เนี่ยเราไม่ต้องกดก็ได้เป็นโน้ตตัว A นะครับแล้วดีดเปิดไปเลยดีด3สายนะครับ 5 4 3 ดีดแบบนี้ นะ ช้าๆอีกรอบหนึ่งนะจะเล่นตั้งแต่ เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อจากตรงนี้นะนิ้วชี้เราไม่ต้องยกเราทาบอยู่ ทาบไว้ แล้วก็ เห็นไหม เห็นไหม สังเกตว่า นิ้วกลางนิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ย ก็เหมือนกับ F ความคอร์ด F minor นะ นิ้วนางจะอยู่สาย 5 นิ้วก้อยจะอยู่สาย 4 ช่องที่ 4 นะฮะ แล้วก็ดีดสองรอบ ดีดสองรอบ แล้วก็ยุก แล้วก็ยุก นะ แล้วก็ไปดีด แล้วก็มาดีด2สายนะครับ สาย 4 กับสาย 3 ใช่ไหม แล้วก็เอามาลงมากดช่องที่ เอานิ้วนางกับนิ้วก้อยมากดช่องที่ 4 เห็นไหม ดีด2สายเหมือนกัน ช้าๆนะครับ เห็นไหม ช้าๆ แล้วก็ต่อจากตรงนี้ก็มานี่กลับมาช่องที่ 7 กับช่องที่ 9 เหมือนเดิม ก็เล่นเหมือนตอนแรกนะ เอาอีกที แล้วก็ มาคอร์ด A เหมือนเดิม นะ ก็แล้วก็ไปโซโล่ ทบทวนตรงนี้ก่อนนะครับ ช้าๆนะครับ แล้วก็ อีกทีนะครับ เห็นไหม แล้วก็มาโซโล่นะครับ มันจะเริ่มจากสายที่2นะครับ ช่องที่5ช่องที่5นะครับ เอ้ยขออภัยช่องที่7นะช่องที่7 6 7 7สาย2นะดีดทีหนึ่ง แล้วก็มาช่อง10สาย1นะ นิ้วชี้อยู่ช่อง9นิ้วกะนิ้วนางนิ้วกลางอยู่ช่อง10เห็นไหมเล่นช้าๆนะครับ เกี่ยว hammer on เห็นไหมถ้าเราเล่นเร็วก็ ช้าๆก็ แล้วก็มานี่ นิ้วนางอยู่ช่องที่10นะครับสาย2ส่วนนิ้วชี้อยู่ ช่องที่7เหมือนกับ hammer on เกี่ยวอ่ะ ส่วนนิ้วกลางก็ขึ้นมาสาย3เลย เกี่ยว2รอบ มาเริ่มใหม่นะครับ เราจะมีการเขย่าสายก่อนหน่อยนะฮะ สำเนียงมันถึงจะออกมาดีนะครับ เห็นไหม เห็นไหมฮะ ต่อจากตรงนี้ แล้วก็ เริ่มจากสาย3นะครับนิ้วชี้อยู่ช่อง7ช่อง7ช่อง9แล้วก็ลงมา สาย2ช้าๆนะครับ ฟังเสียงนะครับ อ๋อ ช้าๆอีกทีนะ นิ้วนางก็ขึ้นมาสาย3อีก ช้าๆนะช้าๆนะครับ สไลด์ช่อง10มาช่อง12นะช้าๆ โอเคต่อไปก็ นะ อันนี้อยู่ช่อง12นิ้วชี้ลงมาซ้าย1ช่อง9นิ้วกลางช่อง10สไลด์มาช่อง12ช้าๆ แล้วก็ hammer on ช่อง9กับช่อง10นะแล้วก็ต่อไป ลงคอร์ดเลยนะครับเพราะเราจะร้องเพลงต่อเลย ถ้าเราไม่ลงคอร์ดเราก็เหมือนเล่นโน้ตตัวเดียวตรงนี้ ลงคอร์ดจะง่ายกว่าเราจะได้ร้องเพลงไปเลย เห็นไหม เริ่มใหม่นะครับจากลูกโซโล่ ถ้าเรารวมกัน แล้วก็เอามารวมกัน กับที่เราเล่นตอนแรกๆนะ แล้วก็เล่นคอร์ดไป เล่นไปเลยนะครับต้องฝึกให้มันคล่องๆก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งแกะมานะครับผม ส่วนคอร์ดก็ คอร์ด B minor นะครับ ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ เราเล่น intro จบแล้วก็ ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ คอร์ดที่ผมกำอยู่เนี่ยมันคอร์ดคือคอร์ด B minor นะครับ มันใกล้ผมก็เลยกดตรงนี้ มันก็คือคอร์ดตรงนี้นะครับ ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ อันนี้คอร์ด F ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ แล้วก็ลงมา B เหมือนเดิม ส่วนจังหวะดีดนะครับ ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ยีหลอกซี่แรงนาชวนส่ง ล่อมาแรงมาลม ทั่วทั้งป่า เห็นไหมครับเหมือนกับ ปิดเสียงนะครับ เอาอุ้งมือ พร้อมกับปิกเดี๋ยวดีดลง อุ้งมือปิดเสียง บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเป็นสาวเมาไม้ปอง ใครใครก็อยากจะริมลอง บุษบา ริมลองบุษบาสวดส่งสวยเกินใคร นะครับ แล้วก็ส่วนของเพลงก็เราฝึกร้องเพลงให้ได้ก่อนก็ดีนะครับ แล้วก็ฝึกกีตาร์ไปด้วยนะครับฝึกดีดไปด้วยมันก็จะ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ให้เขาเด็ดให้เขาดกเสร็จแล้วก็ส่งลือไทย ก็ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมก็ร้องเพลง ไม่ได้นะครับ ยังจำเนื้อเพลงไม่ได้ ก็เพิ่งแกะมาเหมือนกันนะครับแกะเพลงนี้ หวังว่า จะ เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่กำลังแกะลูก intro นะครับเพลงนี้อยู่นะครับ คลิปต่อไปก็จะ ทำมาเป็นลูกโซโล่เนาะโซโล่ท่อนกลางเพลงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ